โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับ90 บาทถึง 300 บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับใครสนใจอยากจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับใครสนใจนะครับผมอยากจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับขั้นต่ำที่ 90 บาทนะครับสูงสุดที่ 300 บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินค่าสมัคร และก็ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวเนี่ยก็สามารถทำเงิน TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าแอปที่ผมจะมาแนะนำให้วันนี้นะครับมีชื่อว่า yimresearch.com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แบบที่ไม่ต้องเสียเงินค่าสมัครทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ ตรงนี้เนี่ยไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับสำหรับการสมัครนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอป แล้วก็สมัครผ่านแอปได้เลยนะครับผมเขียนชื่อตามด้านบนนะครับ Yimresearch หรือว่าจะสแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับทั้ง App Store และ Google Play นะครับ Android iOS สมัครทำได้เลย ถ้าเราไม่อยากสมัครเองนะครับก็กดลิงก์สมัครกันได้นะผมจะแนบลิงก์การสมัครไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครผ่านลิงก์ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะดาวน์โหลดแอปมาสมัครด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมขั้นตอนวิธีการสมัครไม่ยากดูด้านล่างคลิปนี้เลย ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ตรงนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยอยู่ที่ 150 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับผมก็ทำได้ในคอมพิวเตอร์และก็มือถือก็ทำได้ ถ้าเราไม่อยากดาวน์โหลดแอปก็ใช้งานผ่าน Google หรือว่าเว็บไซต์นั่นเองเว็บไซต์ Yimresearch นะครับก็เป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับรูปแบบของการใช้งานนะครับไม่ใช่การเล่นการพนัน 100% แน่นอนนะครับการใช้งานเนี่ยจะเป็นการทำเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถาม 100% นะครับใครที่ไม่ค่อยถนัดนะครับฟังแล้วเนี่ยไม่เหมาะกับตัวเองก็สามารถเลื่อนผ่านไปทำช่องทางอื่นได้ ผมไม่ค่อยเก่งการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเลย ผมถนัดการเล่นเกมมากกว่าก็ไปเลือกการเล่นเกม ผมถนัดในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอดูโฆษณามากกว่าก็ไปเลือกตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็ลองทำดูได้สำหรับมือใหม่นะครับในการทำของเว็บไซต์ Yimresearch เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับในการทำแบบสำรวจนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับในการตอบนิดนึงนะครับและก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะสำหรับ Yimresearch เมนูมีอะไรบ้างดูตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าแรกนะครับหน้าแรกเนี่ยจะมีการอธิบายเกี่ยวกับเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็สามารถเลื่อนดูได้ตรงนี้น่าจะมีกิจกรรมเข้ามานะเมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับเรานะครับ ตรงนี้เขาก็จะอธิบายระบบการทำงานของ Yimresearch นะครับว่ามีอะไรบ้าง เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมการแนะนำของบริษัทได้ ซึ่งบริษัทเนี่ยอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ต่อมาของรางวัลนะครับ ของรางวัลมีอะไรบ้างก็จะมี TrueMoney Wallet เลยนะครับผม 450 คะแนนในการถอนเงิน 90 บาท 750 คะแนนในการแลกเงิน 150 บาท 1,500 คะแนนในการแลกเงิน 300 บาท ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับไม่ต้องไป เติมเงินเข้า wallet เพื่อที่จะให้มันหักค่าธรรมเนียมเนาะเขาจะทำการโอนเงินจากระบบนะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมี TrueMove H นะครับเป็นการเติมเงินมือถือนะครับรหัสบัตรเติมเงินเนาะ90ถึง300 เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี Line นะครับแล้วก็ในส่วนของ Shopee นะครับ Shopee มี 2 อันนะครับเป็น Shopee Mall เนาะ Lazada แล้วก็ AIS นะครับมีตามนี้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกของรางวัลได้นะฮะต่อมาเป็นการสะสมคะแนนนะครับซึ่งการสะสมคะแนนเนี่ยก็ตามหัวข้อเลยนะครับทำแบบสำรวจส่งไอเดียแบบสำรวจเร่งด่วนนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับรายงานการวิจัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายงานต่างๆนะครับผมที่เราสามารถเข้ามาดูได้นะคำถามที่พบบ่อยนะครับก็จะเป็นคำถามที่สมาชิกการใช้งานเนี่ยเขาสอบถามเข้ามาอย่างแอดมินนะครับเขาก็จะตั้งคำถามไว้นะติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าติดต่อแอดมินนะครับเราสามารถติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมเลขที่อันนี้เป็นที่อยู่ของบริษัทนะครับชื่อเต็มอีเมลนะครับแล้วก็หัวข้อที่เราต้องการถามนะครับเขียนข้อความได้เลยแล้วก็ส่งไปนะครับหรือเราจะติดต่อผ่านอีเมลหรือว่าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับเขามีให้เราติดต่อนะครับแบบสำรวจทั้งหมดนะครับก็จะมีแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับผมแบบสำรวจทั่วไปแล้วก็เป็นคำถามทั่วไปนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นคำถามส่วนตัวนะฮะเราสามารถเช็คผ่านอีเมลของเราได้นะว่ามีแบบสำรวจเข้ามาหรือเปล่าโอเคนะครับตรงนี้เป็นอีเมลตัวอย่างนะครับในส่วนของแบบสำรวจนะครับที่ส่งผ่านอีเมลเนาะเขาก็จะส่งมาแบบนี้เลยนะครับวันที่7เนี่ยมีมา2ฉบับนะครับวันที่6 2ฉบับวันที่4 2นะครับวันที่3 1นะครับผมแล้วก็วันที่2เนี่ยมีมา3ฉบับนะครับในการทำแบบสำรวจนะครับเราสามารถกดผ่านอีเมลก็ได้นะถ้าเราเข้าเช็คอีเมลนะครับผมมันก็จะมีการทำแบบสำรวจขึ้นมาประมาณนี้1คะแนนถึง150คะแนนเลยถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเราทำผ่านเนี่ยรับ150คะแนนเต็มซึ่งการแลกเงินเนี่ยมันแลกอยู่ที่450คะแนนขั้นต่ำใช่ไหมครับเราก็เก็บนะถ้าเราเก็บได้150คะแนนแล้วก็หาเพิ่มอีกแค่300คะแนนแค่นั้นเลยนะครับผมไม่ยากนะอันนี้ก็150คะแนนเหมือนกันสูงสุดนะครับทำผ่าน2อันก็300แล้วนะอันนี้ก็150คะแนนสูงสุดนะครับถ้าเราทำ3อันนี้ผ่านเนี่ยคือถอนเงินขั้นต่ำได้เลยใน1วันนะครับก็อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแบบเฉพาะกลุ่มนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็กดทำแบบสำรวจนะครับรับ60คะแนน80คะแนนตามนี้แบบทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ5นาทีนะครับ5คะแนน2นาที6คะแนนนะครับก็กดทำได้เลยอันนี้จะเป็นการส่งไอเดียคำถามนะครับแบบเร่งด่วนเนาะเราสามารถส่งไอเดียได้แล้วก็จะมีการเปิดโหวตนะครับเราสามารถเข้าไปโหวตทั้งหมดได้นะตามนี้เลยแบบสอบถามส่วนตัวนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ตอบข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเหมือนกับการกรอกข้อมูลโปรไฟล์นะครับเขาก็จะถามเกี่ยวกับส่วนตัวเราเนาะก็สามารถไปตอบกันได้นะครับต่อมานะครับอีกหนึ่งช่องทางก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดนะครับอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยบางคนก็จะเข้าใจว่าที่ต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือเปล่าเพื่อนที่เราสนิทหรือเปล่านะครับซึ่งการเชิญเพื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรารู้จักนะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับกดเข้ามาการเชิญเพื่อนเนี่ยจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการส่งต่อแชร์ต่อได้เลยนะครับถ้ามีคนสมัครผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้รับคะแนนอย่างไรตรงนี้เขาเขียนบอกนะครับรับเพิ่มนะครับ10คะแนนหากเพื่อนของคุณสมัคร ผ่านลิงก์ของเราเนี่ยก็คือเราได้รับทันที10คะแนนต่อมานะครับถ้าเพื่อนของเราเนี่ยทำการทำแบบสำรวจนะครับตอบแบบสอบถามครบ100คะแนนสะสมครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มอีก50คะแนนจากเพื่อนของเรารวมเป็น60คะแนนนั่นเองก็จะได้รับแค่60คะแนนสูงสุดเท่านั้นเลยไม่มีการแบ่งจ่ายเป็น 10% หรือว่า 5% นะครับได้รับแค่นี้นะครับในการแนะนำเพื่อนเนาะก็คือเราจะต้องเชิญเพื่อนแล้วก็ทั้งทำเองนะครับประมาณนี้ไม่เชิญก็ได้ทำเองก็ได้นะครับในส่วนของการทำเงินเนาะต่อมานะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับคะแนนดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับคะแนนของเราทั้งหมดเนี่ยจะแสดงให้เราดูว่าเรามีกี่คะแนนนะครับเวลาเราจะแลกเงินเนี่ยเราก็กดแลกคะแนนในการกดแลกคะแนนนะครับหนึ่งเลยคือเราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับถ้าใครกลัวข้อมูลไม่ปลอดภัยนะครับก็ไม่แนะนำให้ทำแล้วกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนกลัวข้อมูลรั่วไหลหรือว่ากลัวเขาเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่ผิดกฎหมายอันนี้ผมทำมาหลายปีแล้วนะครับก็ถ้าเรากลัวก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งการแลกเนี่ยอันนี้เขาก็ต้องขอข้อมูลเรานะครับเพราะว่าเพื่อที่จะป้องกันการ ปั๊มโดยการใช้บอทนะครับหรือว่าใช้หุ่นยนต์ในการทำเนาะอันนี้เขาอยากจะเช็คว่าเรามีตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่านะครับอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่ามีข้อมูลหรือเปล่าเขาก็อาจจะเช็คตรงนี้นะครับในการถอนเงินเนี่ยกรอกข้อมูลก็คือ1เลยรหัสผ่านตอนที่เราสมัครเราก็กรอกลงไปวันเดือนปีเกิดเขามีตัวอย่างให้เราดูว่าต้องกรอกอย่างไรกรอกเลขบัตรประชาชน13หลักนะครับถ้าเราถอนครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนแนบไปด้วยนะโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของรางวัลเนี่ยก็กดแลกของรางวัลตรงนี้นะครับว่าเราจะแลกอะไรเป็น True Money Wallet เราก็เลือก True Money Wallet นะครับมูลค่าเท่าไหร่เราก็กดเลือกไปเนาะผมแลกที่150นะครับในการแลกเนี่ยคือจะต้องมีคะแนน750คะแนนนะครับการถอนเงินเลย1นะครับชื่อบัญชี True Money Wallet คุณตั้งไว้อย่างไรคุณก็กรอกลงไป 2 เบอร์ Wallet นะครับคุณตั้งไว้แบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับกรอกลงไปทั้ง2ช่องแค่นั้นติ๊กถูกแค่นี้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการแลกเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมาชิกที่ทำการแลกคะแนนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์จะได้รับของรางวัลภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดมานะครับก็คือในอาทิตย์ถัดไปนั่นเองถ้าเราแลกในอาทิตย์นี้ในช่วงจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยยอดเงินที่เราแลกไปนะครับก็จะได้รับในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมไม่เกินวันศุกร์นั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่8นะครับผมก็จะได้รับเงินในสัปดาห์หน้านะครับผมก็รอการตรวจสอบอยู่นะครับเราสามารถดูในอีเมลของเราได้นะเพราะว่าเขาจะจัดส่งอีเมลเข้ามาด้วยนะครับนี่ครับยืนยันการแลกของรางวัลเนาะ150 บาทเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ประมาณนี้สำหรับการทำเงินแล้วก็การถอนเงินนะครับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดติดเครื่องไว้ก็ได้นะสำหรับแอปนี้นะครับเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับทำได้ด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถในการทำและกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าต้องใช้เวลากี่วันในการทำถึงจะได้ถอนเงินขั้นต่ำเพราะว่าความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ